เฮ้ยแต่ธงทองว่ะเฮ้ยฟองเพียบสามสอง จี อาร์ อีกแล้ว ภูทอง นั่นไง โอ้โห เฮ้ยมาโก้ปะเนี่ย เอาว่ะสายหมัดเว้ย สวัสดีทุกท่านเลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับเราก็อยู่กับเกม One Piece Bounty Rush นะครับ ซึ่งคลิปนี้นะครับผมก็จะมาสุ่มตัวละครเนาะจากตู้ของน้องอุตินะครับ ซึ่งเป็นตัวละครที่ อยากได้เหมือนกันนะแต่ก็ชั่งใจอยู่หลายวันนะว่าจะเปิดดีไหมเพราะว่าอยากเก็บเพชรไว้นะอยากดองไว้แบบแล้วมาเปิดแบบทีเดียวแบบเหมือนชาวบ้านที่เขาเปิดกันแบบ สาม สี่ ห้าพันเพชรเนี่ยคือแบบโหแม่งเปิดมันมากซึ่งก็นะ เวลาเข้าเกมมาก็เห็นภาพอะไรอย่างเงี้ย นั่นแหละก็อย่างที่เห็นนะครับก็คือแบบว่ามันล่อตาล่อใจจริงๆแล้วก็บวกกับมันเป็นตู้ที่คุ้มอยู่นะครับสำหรับคนที่ต้องการเศษตัวละครนะเพราะว่าถ้าลองมาคิดๆดูเนี่ยแบบว่าถ้าเราสุ่มไปทั้งหมดเอ่อสี่ร้อยเพชรเนี่ย มันก็จะได้เศษทั้งหมดสองร้อยเนาะซึ่งสองร้อยเศษเนี่ยมันก็เท่ากับว่าเราเปิดตัวละครเนี่ยได้หนึ่งตัวนะครับมันจะคุ้มมากนะครับถ้าเราเอามาใช้กับตัวละคร ex เนาะอ่าก็เป็นเหตุผลที่วันนี้ต้องมาจัดให้หายคันนะครับ ตอนนี้นะภารกิจก็คือต้องเอาโซโลนะครับให้เลเวลร้อยให้ไวที่สุดเนาะจะได้แบบว่าไปก่างกับชาวบ้านก็ได้เนาะ โอเค อุติเท่านั้นครับดูซิว่าการที่เราเปิดรอบนี้มันจะเกลือไหมแล้วก็ได้อุติกี่ตัวเนาะผมเล็งตัวเดียวเลยนะไม่ได้สนใจใครเลยนะ ทำสูตรก่อน ไปเปิดแรก โอ้โห แม่งไม่เป็นมงคลเลยวะเฮ้ยแต่ธงทองว่ะเฮ้ยทุกคน ฟองเพียบสามสอง จี อาร์ อีกแล้ว ภูทอง นั่นไง จัดไป อุติครับอุติ ยังยัง โอ้โห มาโก้แน่เลยนั่นไง มาโก้มาแล้วครับหนึ่งตัวสำหรับตัวหน้าตู้นะครับ อ่าน่าจะเลเวลเจ็ดสิบแล้วเนาะ มาอีกตัวนี่ กำลังสวยเลยอีกตัวนึงเนี่ย เงียบกริบ โอ้โหสำหรับรอบนี้นะก็ได้มัลโก้ไปหนึ่งตัวนะครับ อ่าตอนนี้ตั๋วดำเราก็ได้แล้วเนาะซึ่งเดี๋ยวผมจะไปเปิดตั๋วดำนะหลังจากเปิดนี้เสร็จนะอ่าโดยกาชาในรอบนี้เนาะผมจะเปิดอ่าทั้งหมดเนี่ยสี่ร้อยเพชรเลยนะครับเพื่อที่แบบผมจะเอาตัวละครจากตู้นี้ด้วยเนาะแล้วก็แถมเศษด้วยอีกสองร้อยนะครับซึ่งอ่าเอาคิดแค่เฉพาะว่าเศษเนี่ยก็ถือว่าคุ้มแล้วนะครับ อ่า โอเค ต่อไปรอบสอง ทำสูตรทำสูตร สูตรอะไร เอาวะ ธง สมบัติทองครับ ธงทองหืม มันได้ผลจริงมั้วะบางยี่สิบเจ็ดอ่ะ เฮ้ยมีโอกาสลุ้นอยู่นะทองโอ้โหภูแดงครับ โอเคได้อยู่ได้อยู่ น้องอุติ จัดไปลูก เฮ้ยเฮ้ย เงียบไปละเงียบไปละเงียบไปละ เอาวะสายหมัดเว้ย นี่ไง มาแล้วครับตัวแรกครับอืมใส่กระโปรงสั้นจัง มาแล้วครับหนึ่งตัวโอ้โหสูตรได้ว่ะเอาเรื่องว่ะ เอาเรื่องอยู่นะ เดี๋ยวผมขอ reset อีกรอบนึงดีกว่าเพราะว่ามันได้ไปแล้วมันน่าจะไม่ให้แล้วเดี๋ยวลอง reset หลอกๆไปก่อนนะ โอเคก็กลับมาแล้วนะหลังจากไป reset มาเนาะ ซึ่งเอ่อผมมีความเชื่ออยู่นะว่าถ้าสมมุติว่ามันออกแล้วเนี่ยมันน่าจะไม่ให้อีกนะก็เลยแบบ reset ใหม่อีกรอบนึงเนาะ ซึ่งรอบนี้จะเป็นกาชาที่สุ่มฟรีนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาเปิดเลย นะโมนะโม วิสต้าไม่เอานะขออุติอีก ขอเลเวลแปดสิบอะสวยเลย กล่องไม้ละเริ่มไม่ใช่ละ เฮ้ยแต่ธงทองว่ะ ยี่สิบเจ็ด ภูแดง ไม่น่าได้ลุ้นละมั้งอย่างนี้ เอาหน่อยเพื่อน นั่นไง สายมัดมาอีกแล้ว โอ้โหเฮีย มาทำไมจ๊ะพุดดิ้ง จบเลย สำหรับรอบฟรีเนาะ ต่อเลยต่อเลยโอ้โห สมบัติไม้แกโอ้โหนี้สคริปต์เลยแล้วกัน เอาละ เริ่มละเริ่มละเริ่มไม่ใช่ละ เริ่มไม่ใช่แล้ว มาแล้วครับเศษหนึ่งร้อย เปิดเริ่มไม่สวยแล้ว โอ้โห ไลท์ซึ่งกล่อง อาร์ สามสอง จี อาร์ ธงทองภูทองว่ะ อุติอีกตัวปะ มันการันตีอยู่แล้วนี่มันก็ต้องออกแบบนี้แหละ เฮ้ย โอ้โห เงียบกิ๊บ โอ้โหสายโล่ว่ะใครวะเนโกะเหรอ เฮ้ย ซีซ่าครับ เฮ้ยมาโก้ปะเนี่ย โอ้โหเนโกะว่าแล้ว เป็นตัวที่แบบไม่อยากให้มาที่สุดเลยนะเนโกะเนี่ย นั่นไง อย่าบอกนะว่าแบบได้แค่ตัวเดียวอ่ะ มันเอาไปทำอะไรไม่ได้นะเพื่อน ตอนนี้นะก็เข้าสู่ step ที่สองแล้วนะครับก็หมดไปสองร้อยเพชรถ้วนนะโอเคต่อกันดีกว่า สูตรแม่งไม่ติดแล้วว่ะทุกคน ดูดิ โบเลยโอ้โหธงดำนี่กูกดข้ามเลยจบเลย ไม่ได้สี่ดาวเลยอ่ะ ลูกกระจอกแม่งก็เลเวลร้อยกันใหญ่ ขออุติอีกสองตัว โหธงแดงว่ะ ยี่สิบเจ็ด ภูทองอ่ะ ลุ้นหน่อยสเน็กแมนสายหมัดปะ อันนี้ใครครับเนี่ย นามิครับ อย่าบอกนะว่าไม่ออกแล้วอ่ะ โอ้โห เนโกะมาอีกแล้วโหแมว
ไหน แกช่วยบอกฉันสิ ว่าทำไม แกถึงมาอยู่ที่นี่ แมวเป้า
ก่อนฉันคิดว่าซอยนี้
แกคิดว่าซอยนี้มันทำไม
<laughs> อย่า
แกจะอะไรก็ได้กับซอยนี้อย่างนั้นเหรอ
โอ้ตายแล้ว ไม่เอาได้ไหมอะแมวอะ โอ้โหสิบสี่ จี อาร์ ภูขาว รัวเลย กดรัวเลย โอ้โห ทางโล่งเลยครับ แฟรงกี้เลเวลร้อยละ ขออุติอีกตัวนึงนะ อือหือ สามสอง จี อาร์ ภูทอง กูไม่หวังละ ไม่หวังก็จะ ไม่ผิดหวังหรือเปล่า สายมัด บาวแมน โอ้โห สายธง สาย เฮ้ย กอดอุซบว่ะ เออ โอเคอยู่อะ ยังไม่มี น่าจะจบละ โอเค ตู้นี้ก็จะเป็นรอบสุดท้ายแล้วนะครับ เราได้เศษมาสองร้อยละ เดี๋ยวเอาอีกตู้นึงอะ ไป อุลติ โอ้โห โอ้โห จบเลยอย่างนี้ ไม่มีอะไรให้ลุ้นเลย เอานะ ยี่สิบเจ็ด ภูทอง เผื่อฟุกว่ะ ไอ้อ้วนมาบ่อยเนี่ย โซโลนี่แบบ มาแบบโคตรบ่อยอะ ไอโซโลล่างแบบกี้กี้เนี่ย เฮ้ย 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 อย่างนิ่งดิ อย่านิ่งดิ เอาว่ะ สายมัด อุติ โอ้โห มึงจะสเน็กแมนทำไมเนี่ย ถ้าอย่างเงี้ย เก้าสิบสอง เลยครับ พุดดิ้ง แต่ก็เอาไปทำซับได้อยู่นะ แท็กมันเยอะดี ก็จบไปแล้วเนาะสำหรับ เอ่อ ตู้สเต็ปของมัลโก้นะครับ อ่า เดี๋ยวไป เอ่อ ไปสุ่มตั๋วดำหน่อย เพราะว่าได้มาแล้วหนึ่งใบเนาะ เผื่อฟุกโซโลว่ะ การันตีสี่ดาวเนาะ ไม่ใช่สเต็ปที่สองนะครับ เพราะว่าสเต็ปที่สองเนี่ยผมเอาไปแล้วเนาะ แล้วมันก็เหลือแบบอย่างเงี้ย เพิ่มมาเจ็ดสิบ แต่เสียดายอยู่นะ เจ็ดสิบ เนี่ย ถ้าได้โซโลก็คือโอเคอยู่ โซโล โซโล เอาว่ะ โซโลมายืน อ้าว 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 โอ้โห ธงดำ กูว่าจบละ มันไม่มีอะไรให้ลุ้นละ โอ้โห สิบสี่ จี อาร์ เออ สายโล่ด้วย ใครเนี่ย อือหือ ลูฟี่ ล่างถังน้ำ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูผลประกอบการหน่อยเนาะ ในรอบนี้นะครับก็ เอ้ย ได้วิสต้ามาเหรอ เมื่อกี้ทำไมไม่เห็นวะ โอเค รอบนี้ก็ได้เนโกะมาเนาะสองตัว มีอุซบนะครับ แล้วก็มีอุติมาหนึ่งตัวนะครับ เอ่อ แล้วก็มีมัลโก้มาอีกหนึ่งตัวเนาะ ซึ่งมัลโก้นี่ก็เลเวลเจ็ดสิบแล้วนะครับ แล้วก็ได้ เอ่อ เศษมาสองร้อยเนาะ ไปกดรับก่อน ซึ่งเศษนี้ผมเอามายัดให้โซโลโดยเฉพาะนะครับ เอาให้เต็มไปเลย จะได้ร้อยหนึ่งสักที อ่ะ เดี๋ยวมาเก็บไอ้นี่ก่อน วิ่งกันเข้าไป อย่าหยุด เอ่อ เดี๋ยวนะ อันไหนวะ อ๋อ นี่ โซโล ตอนนี้มีสองร้อยเศษใช่ไหม แลกเลย เก้าสิบเจ็ด แล้วนะครับ ตอนนี้ โซโลของเรา ใกล้ละ ใกล้ได้กลางละ อยากใส่สามเหรียญว่ะ เห็นคนอื่นคือแบบ โห แม่งไวกันจังวะ แต่เข้าใจแล้วครับว่าเขามี อ่า มีเศษกันเยอะเนาะ เพราะว่าเป็นไอ อ่า เป็น ไอ ดี ที่แบบซื้อมาบ้าง แล้วก็ เอ่อ เล่นมานานด้วยเนาะ หลายอย่าง ส่วน เอ่อ ตัวละครที่ เอ่อ ที่ได้มาในวันนี้ก็น่าจะเอาไว้ปั้นก่อนนะ เพราะว่าเลเวลหกสิบนี่ลงไปก็น่าจะโดนเขาตบเนี่ย ก็ประมาณนี้ โอเค สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็มีเท่านี้เนาะ อ่า ก็มาส่งให้ดูนะครับ อ่า แก้คันเนาะ เพราะว่าก็เห็นมันมายั่วตายั่วใจจริงๆอ่ะเศษเนี่ย เพราะว่าโซโลแม่งก็ใกล้ละ แล้วก็บวกกับ เอ่อ เสียดายตั๋วดำด้วย โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้เนาะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ในการทำคลิปต่อๆไปเนาะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ